ประชาสัมพันธ์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดหนองคาย วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา บริเวณลานจอดรถสำนักงานเทศบาลเมืองหนองคาย พิธีเปิดจ่ายไฟ ระบบเคเบิลใต้ดิน หนองคายเมืองน่าอยู่ มุ่งสู่เมืองไร้สาย ตามโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตั้งแต่ซอยเวียดนามอนุสรณ์ถึงแยกถนนโพชัย ระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างการ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
Wave Beats Music.
และเทศบาลเมืองหนองคาย ได้รับเกียรติจากนางรณิดา เหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ อัครรุ่งเรืองกุล รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภาคสอง ร่วมเป็นประธานพิธีเปิด และมีนายสุรชัยพรวงศ์เลิศ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดหนองคาย เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยมีนายอุรุยศ เอียสกุล นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองคาย กล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติจากหน่วยงานราชการต่างๆ ที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้